พี่น้องเห็นด้วยไหมบางครั้งความบาปความเย่อหยิ่งของเรานิสัยไม่ดีความรู้สึกไม่ดีเนี่ย บางครั้งเรารู้นะแต่เราก็ไม่เคยกลับใจสักที เข้าใจไหมคะ แต่เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้เกิดปัญหา ที่ฉันไปต่อไม่ได้แล้วมีอย่างเดียวฉันต้องกลับใจ เรื่องนี้ ตอนนั้นกลับใจไหมพี่น้อง ใครเคยมีปัญหาใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้ยกมือขึ้น อย่าอายที่จะยกนางก็เยอะเลย สิ่งนี้แหละเอามาอธิบายคำนี้ แม้แต่เราเองมาเชื่อพระเยซูแล้วนิสัยไม่ดีที่มัน ปลูกฝังมาตั้งนานก่อนมาเชื่อพระเยซูเนี่ย เรารู้อยู่กับใจว่าเรามีอ่ะแต่เราเอาออกไม่ได้พี่น้อง พระเจ้าต้อนเราจนจนมุมแล้วให้เรายอมศิโรราบกับพระเจ้าใช่ไหมยอมจำนน ว่าฉันไปต่อไม่ได้ถ้าฉันไม่ยอมรับว่าฉันมีตรงนี้แล้วฉัน จะกลับใจใหม่แล้วก็จะให้พระเจ้าเอาออกและฉันก็จะเอามันออกด้วยฉันไม่เอามันแล้วนิสัยแบบนี้ใช่ไหมนั่นแหละคือการกลับใจที่แท้จริง แล้วนับภาษาอะไรกับคนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้ามีเยอะเลยใช่ไหมไอ้นิสัยไม่ดีเนี่ย แล้วถ้าพระเจ้าไม่เขย่าไม่ทำให้เขาเกิดปัญหาเขาจะถ่อมใจสำรวจตัวเองไหมพี่น้องว่า
ไม่
ไม่ แล้วจริงๆอ่ะพระเจ้ารู้ ว่า ต่อให้เขาเก่งแค่ไหนหรือไปไหว้อะไร ทั่วทีปทั่วแดนเยอะแยะมากมาย สิ่งนั้นก็ไม่สามารถเปลี่ยนความบาปของเขาได้ นิสัยบาปเชื้อบาป บาปเวรกรรมการสาปแช่ง ต่อให้เราเก่งแค่ไหนหรือ พระอื่นที่ให้หวยให้เบอร์แค่ไหน ก็ไม่สามารถเอาความบาปออกไปใช่ไหมคะ
ได้
แล้วเหมือนพระเจ้าบอกคุณรวยล้นฟ้าแต่ตายไปแล้วต้องไปตกนรกเพราะความบาปมันจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยเขย่าคนรวยเลยทีนี้ <laughs> ใช่ไหมคะ ตอนนี้นางเห็นเลยว่า พระเจ้าเขย่า ทุกชนชั้น ทั้งคนจนก็เขย่าคนรวยก็เขย่า คนด้อยการศึกษาก็เขย่าคนการศึกษาสูงก็เขย่าคือเขย่ามาทั้งโลกเลยอ่ะ
อ่า
เห็นไหม เวลาเกิดน้ำท่วมแผ่นดินไหวเนี่ย คนรวยรอดก็ไม่ได้แล้วมันกระทบเท่ากันเลยใช่ไหมคะ
แม่แม่
เออนั่นคือพระเจ้าเขย่าทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้น นางรู้เลยว่าพระเจ้ากำลังเขย่าทั่วโลก รวมทั้งโดยเฉพาะเลยแหละประเทศไทยตอนนี้พระเจ้าเขย่านะคะ พระเจ้า เขย่า หรือฝัดร่อน แม้กระทั่งคริสเตียนด้วยนะ มันไม่ใช่แค่พระเจ้าเขย่าคนไม่เชื่อ พระเจ้าให้มาหาพระเจ้าแต่พระเจ้าก็เขย่าคริสเตียนเราด้วย เพื่อให้เรา สำรวจตัวเองว่าเราจะต้องเอานิสัยบาปอะไรออกไปมันถึงจะอยู่รอดได้ใช่ไหมคะเออ อ่านพระวจนะข้อนี้นะคะ ผู้ใดมีชัยชนะ เราจะให้เขากิน ผลไม้จากต้นไม้แห่งชีวิต ที่อยู่ในอุทยานของพระเจ้าอุทยานของพระเจ้าอยู่ไสล่ะพี่น้องเอ้ย
สวนเอเดน
สวรรค์เนาะ
เออจ้ะ
อ่า อุทยานพี่น้องนางเคยไปเห็นเสี้ยวหนึ่งของอุทยานใช่ไหม
แล้ว
อุทยานเนี่ยถ้าสมัยจักรจักรวงวงเนาะหนังจักรจักรวงวงงามบ่พี่น้องปะ
งามค่ะ
ขนาดในโลกนี้ก็ยังงามเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในสวรรค์มันจะขนาดไหนใช่ไหมคะ
เออ แม่
แล้วต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยมันอยู่ในอุทยาน และพระเจ้าให้เรากินแล้วเราก็จะมีชีวิตอยู่ยงคงกระพันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ตายมีแต่ความสุขนะคะ นะ ผู้ใดชนะ ถึงจะได้ไปอยู่ตรงนั้นไปกินตรงนั้นชนะยังเหรอพี่น้องเอ่ยวะ ชนะยังบ่เป็นชนะเขมรเด้อ
ชนะ ชนะความบาป
ชนะการทดลองเนาะชนะ
ทดลองทดสอบเออ การทดลองทดสอบ
ชนะความบาปนั่นแหละนิสัยบาปนั่นแหละ
ใช่ ใช่
อ่า ก็คือเราไม่แพ้การทดลอง
อืม
แพ้การทดลองนี่คือห่างจากพระเจ้าแล้วก็อาจจะหลุดหายไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่คำว่าชนะคืออะไรมาทดลองฉันชนะมันฉันชนะมันฉันก็ยืนยันกับพระเจ้า
การทดลอง
สุดท้ายแล้วก็ผ่านแล้วก็ไปสวรรค์ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าใครอยากชนะยกมือขึ้นค่ะ ใครอยากไปกินผลไม้
เออ
ในสวนสวรรค์ยกมือขึ้นค่ะ
ไป ไป